สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูมวลมีของจะมาอวดกันอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เป็นอะไร เฮ้ยอัญเชิญครับชุบนี่ครับเพื่อนๆครับ ห่อมานะครับอย่างดีเลยนะครับเพิ่งมาส่งเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในนะครับจะเป็นอะไรนะครับผม เฮ้ยชุบไปแกะกันเฮ้ยชุบนี่นะครับผม ultraman S หรือว่า ultraman A นะครับก็ตัวนี้เนี่ยผมเคยเอามาอวดเพื่อนๆไปแล้วนะครับเมื่อก่อนหน้านี้แต่ตอนนั้นผมอย่างที่บอกครับผมได้มาในราคาที่เป็นมือ2นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยผมได้มาในราคาที่เป็นมือหนึ่งนะครับเป็นมือหนึ่งอยู่ในอะไรนะในซีลอยู่เลยนะครับก็เลยแบบโอ้โหตัวนี้เลยต้องโดนแล้วก็อีกอย่างครับตัวนี้ก็ได้มาในราคาที่น่ารักมากๆแล้วก็ในร้านเดียวกันที่ผมซื้อมือสองนั่นแหละนะครับของ ทางร้านอากิบะหรือของพี่ภูเดชนะครับ อันนี้คือพอเห็นว่าเป็นมือหนึ่งปุ๊บผมเลยรีบ F เลย <laughs> นะครับผมเลยรีบ F แล้วก็ ราคาสวยงามนะเพื่อนๆนะก็คือ ผมได้มาประมาณ ไม่ถึง500อีกแล้วนะครับมือหนึ่งนะไอตัวเนี้ยไออุลตร้าแมนเอตั้งรับเนี่ยผมไม่รู้ว่าในตลาดในตอนนี้มันเท่าไหร่แต่ที่ผมได้มาคือ ไม่ถึง500นะครับผม ก็ งดงาม แล้วก็มีพวกไฟมาให้ด้วยนะเนี่ยคือพี่เขาให้ตรงนี้มาให้ผมด้วยนะครับไอ้พวกฐานพวกอะไรพวกนี้นะครับให้มาให้ผมด้วยก็เลยแบบโอ้โห ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับก็เลยต้องจัดมาครับกับอุลตร้าแมนเอ ตัวนี้สวยงามโอ้ยงดงามมากนะฮะ คือไอ้ตัวที่แล้วผมได้ปล่อยไปแล้วผมปล่อยตัวมือสองไปแล้วก็เลยขอเก็บตัวมือหนึ่งเอาไว้นะครับผม <coughs> ซึ่งแบบโอ้โหสวยจังเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าเขาแบบ หน้าสวยตานี่พอเปิดไฟนี่เหลืองสวยดีจังเลยนะครับ พอมันโดนแสงโดนไฟนี่มันสู้ไฟสู้แสงดีจังเลยนะเพื่อนๆนะ ก็อย่างที่บอกครับ ชุดนี้เนี่ยเหมาะกับการเอาไปเล่นกับไดโอมากๆนะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆถ้าใครทำไดโอนะแล้วเอามาจัดฉากจัดไฟจัดไฟจัดแสงแบบนี้นะ สนุกครับถ่ายสนุกแล้วว่าถ้าเรามีตู้นะถ้าเราทำไดโอแบบนี้นะแล้วก็ไปไว้ในตู้นะแล้ววันไหนที่แบบเดินผ่านแล้วเปิดไฟเล่นสักหน่อยนะโอ้โหสุดยอด เนี่ยอย่างที่ผมทำเนี่ยเพื่อนฉากนี้ผมก็วาดเองนะระบายเองเลยนะครับไดโอนี่ก็ทำเองนะครับผมจัดไฟจัดอะไรนิดหน่อยสวยเลยนะครับผม อู้สวยจังเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ชอบมากๆเลยนะครับอุลตร้าแมนเอท่าตั้งรับใช่ไหมเขาเรียกกันอย่างนั้นก็เหลือตัวปล่อยแสงยังไม่มีนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาดีหรือเปล่าอุ้ย <laughs> อุลตร้าแมนเอง่วงนอนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรอีกนะครับผม นี่นะครับ อุรุตรุมังเบบิอุสนะครับผมหรือว่า ultraman เบบิอุสนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมนั้นชื่นชอบนะ ultraman เบบิอุสอันนี้เป็นงานลูมินัสนะครับเป็นงานอุลตร้าแมนเปิดไฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไป F มาจากร้านอากิบะนะครับของร้านพี่ภูเดชนะครับ ได้ในราคาที่แบบสุดแสนที่จะน่ารักอีกแล้วนะจ๊ะเป็นมือหนึ่งนะตัวนี้นะครับผมได้มาในราคาที่เป็นแบบมือหนึ่งเลยนะครับอยู่ในซีลเลยนะครับ แล้วก็แถมไฟแถมไดไอ พวกฐานไดโอมาให้ผมด้วยนะครับในราคาที่ไม่ถึง500นะครับร้านพี่เขาน่ารักมากนะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยคือผมไป F มานะครับก็ถ้าใครสนใจนะก็ลองติดต่อไปทางร้านพี่ก็ได้เลยนะครับทางร้านอากิบะนะครับผม แต่ต้องทำใจนะเพราะว่าพี่เขาบางทีเขาก็จะตอบช้านิดนึงนะครับในการที่เขาเข้าไปซักถามนะแต่ก็สามารถที่ไป F ในร้านพี่เขาได้นะครับ เนี่ยโอ้โหตัวนี้สวยงามนะเพื่อนๆนะ detail โอเคเลยนะฮะ detail สวยนะครับผมทำออกมาได้โอเคเลยนะครับสำหรับเบบี้อุตัวนี้นะครับและที่ผมชอบคือผมได้มาเป็นมือหนึ่งนี่สินะครับ happy มาก แต่ผมไม่ค่อยปลื้มตรงตาของเบบี้อุเท่าไหร่นะครับตาเขาค่อนข้างที่จะ มันไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควรมันควรจะสว่างกว่านี้เห็นไหมครับมันควรจะสว่างกว่านี้ มันควรจะสว่างที่มันปิ๊งปิ๊งกันนี่นะครับน่าเสียดายนะครับแต่ในภาพรวมก็โอเคมากๆนะครับผม และราคามันน่ารักด้วยแหละก็เลยแบบเอ้ยต้องจัดมานะครับเนี่ยเอาเล่นกระถางไดโอนี่แบบว้าว คือว้าวเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ ผมมองว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับแล้วก็เป็นงานปั้น ที่ทำออกมาได้สวย นะครับสมส่วนนะสำหรับไอเบบี้อุดตัวนี้นะครับ รูปร่างมันคล้ายๆกับไองานของโซลิกเนาะแต่เหมือนกับว่าโซลิกเนี่ยมันจะตัวเล็กกว่าไหม นะครับผม ก็ลองไปเปรียบกันดูเนาะนะครับผม โอเค ทีนี้ก็มาสรุปนะครับก็2ตัวนี้นะครับผม F มาจากร้านอากิบะนะครับเผื่อใครสนใจก็ลองทักเข้าไปได้นะครับไม่รู้ยังมีของอยู่หรือเปล่านะครับผม เป็นงานลูมินัสที่ผมมองว่าสวยงามนะครับสวยงามมากสำหรับ2ตัวนี้ในราคาที่น่ารักสุดแสนที่จะน่ารัก นะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อทางร้านเข้าไปนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับครูมวลด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับครูมวลจะมาอวดของประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับครูมวลนะเพื่อนๆนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย